ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ในเวลานี้เป็นเวลาที่ดีและเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่เราจะกลับมาหาอ้อมกอดของพระเจ้านะคะ และรับรับเอาการโอบกอดและการอภัยจากพระองค์นะคะ เพราะพระองค์ทรงชำระเราแล้วนะคะ ให้เราเป็นผู้ที่ชอบธรรมในสายตาของพระองค์นะคะ
เมื่อเสียงเพลงจางหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อเธอไว้ ของล้ำค่าที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ฉันขอเธอไว้มากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกันเพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าพระลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ทรงเป็นเจ้าราชา ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใครเปรียบปราย แม้ยากไร้อ่อนแรง ทุกทุกลมหายใจ ยังเป็นของพระองค์ ฉันขอเธอไว้มากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกันเพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าพลาลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอคืนหัวใจแห่งการนมัส การหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าพลาลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู
หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ใช่แล้วค่ะหมดหัวใจเรามอบให้พระองค์เพียงผู้เดียวนะคะเพราะ พระองค์ทรงเป็นจอมราชาของเรานะคะพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญและคำยกย่องจากปากของพวกเราทุกๆคนค่ะ
พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปลีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลงนมัสการพระองค์ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแด่พระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ
พระสิริเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมข้าขอนมัสการให้แผ่นดินเป็นปลีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลงนมัสการพระองค์ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแด่พระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแด่พระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ
พระเจ้าของข้า
ราชาแห่งดวงใจ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของเรามากที่สุดคือหัวใจ หัวใจที่ถวาย หัวใจที่นมัสการแด่พระเจ้านะครับ นั้นพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่า คนรุ่นใหม่หัวใจนักฟื้นฟู หัวใจแห่งการฟื้นฟูหัวใจการนมัสการ ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ จากในพระคัมภีร์นะครับสองพงศาวดารบทที่สามสิบสี่ข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม ก็เป็นตอนหนึ่งที่ได้พูดถึงเรื่องของกษัตริย์ของอิสราเอล กษัตริย์องค์หนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านเองก็มีความตั้งใจ ที่จะดำเนินชีวิต ตาม พระทัยของพระเจ้า และท่านเองก็เป็น คนหนุ่มนะที่ ได้รับการเจิมแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล กษัตริย์ท่านนี้ชื่อว่ากษัตริย์โยสิยา เป็นคนหนุ่ม นะ ที่ขึ้นมาปกครองชนชาติอิสราเอลซึ่งพระเจ้าได้ทรง แต่งตั้ง และขณะที่ท่านเองได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ นะ สิ่งที่ เราได้เห็นจากชีวิตของกษัตริย์โยสิยาหรือว่าหัวใจ ของ คนรุ่นใหม่ หัวใจนักฟื้นฟู อย่างน้อยเราได้เห็นจากชีวิตหรือพระคำของพระเจ้าตอนนี้ สามอย่างด้วยกัน ซึ่งจะต้องมีความ กล้า ในการที่จะ ลุกขึ้นมา มีความกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ ในสมัยของกษัตริย์โยสิยานั้น ในท่ามกลางแวดล้อมหรือว่ากษัตริย์องค์ก่อนนั้นก็จะมีการสร้าง รูปเคารพ ต่างๆนานา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า นะแต่เมื่อท่านเองได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ ท่านกล้าที่ลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลงนะกล้าที่จะ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนะที่จะทำเช่นนั้นเพราะว่า มีความเสี่ยงหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับแต่หัวใจคนรุ่นใหม่นะครับกล้าที่จะลุกขึ้นมานะครับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่เราจะ เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่สองก็คือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเห็นว่า ในสังคมณปัจจุบันนั้นในสมัยนั้นนะครับ ก็มีการที่ทำตามตามตามกันไปนะครับ เมื่อคนทำผิดหรือว่า มีการกราบไหว้รูปเคารพต่างๆทุกคนก็จะตามไปเช่นนั้นนะแต่ว่า กษัตริย์โยสิยานั้นท่านเองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวงจรชีวิตวงจรเดิมๆในระบบสังคมเดิมๆสิ่งที่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า และท่านเองก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะ ที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และอย่างสุดท้ายที่เราได้เห็นคือมีความกล้าที่จะทิ้งนะ ทิ้งสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะท่านเองได้ทำลาย รูปเคารพต่างๆนะละทิ้งวิถีชีวิตเดิมๆวิถีชีวิตเก่านะท่านเองได้เข้ามาหาพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า จึงทำให้ท่านเองได้รับการ ยกย่องและก็เป็นแบบอย่าง ที่กษัตริย์อิสราเอลหลายๆองค์ที่เป็นตัวอย่างนะแต่ก็มีหลายๆองค์ที่ไม่ได้เป็นตัวอย่างเป็นข้อเตือนใจให้กับเราทั้งหลายนะครับในการดำเนินชีวิต ดังนั้น สิ่งที่ท้าทายเราทั้งหลายนะครับเราเองอยู่ในท่ามกลางสังคมที่ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ดังนั้นเราเองกล้าที่จะ ยืนหยัด และเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติและเพื่อ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นั้นวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนอยากจะหนุนใจท้าชวนเราที่เราจะ กล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เราจะตัดสินใจทำตามนั้นขอหนุนใจและขอกำลังจากพระเจ้าที่เราจะสามารถทำได้ ขอพระเจ้าหนุนเสริมกำลังทุกท่านครับ